เอาไปนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่
เขาไปจื้อจุดมาแล้ว
โอ้ เอฟ ซี
เขาไปจื้อจุดมันจูดวงน่ะ
นี่ มียัง อยู่ใช่
โอ้ ปัน มื้อนี้ละปันอันนั้นน้ำนะจำเอาข้าวจำเด้อ ใครมากินนะ
ปลาตัวจะเผาจะเผาจะเผาแมงมันหลาย
ป้าเถอะ
อืมใช่ป่ะ
โอ้
นี่โมนี่กินเนาะ
ยโยเอก็มันนะมือลูบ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 เอาเลยนะ
เอาพี่น้องพ้นการเอาแล้วก็ เคลียร์ก่อนนะ
เฮ็ด
อ๋อพี่น้อง เอาเขาก็เคลียร์เคลียร์อนามัย
มาแล้วเขาจังกันตัวนั้นเป็นหัวน้ำมาแล้วเขาแยกออกต่างหากละปั้น
แม่มันเนาะ อืม โอ้บ่คิด
มันเป็นอันนั้นเบิดแล้วเนาะเป็นแม่เบิดแล้ว
อืม อืม มันจะห่างไปได้พี่น้องเลยคันมันบ่ห่างเลยโอ้ได้หลายกว่านี้ได้ เอฟ ซี พี่น้องเนาะผู้ใดเคยกินคอมเมนต์ไว้เลยพี่น้องเด้อ อืม อืม อืมเห็นบ่พี่น้อง โอ
ลองยูทูบยูทูบทั้งหมด
้ ไปมียังอันนี้
ใครบุกล้าเอานี่
หน่อไม้พี่น้องโอ้
ใครบุกล้าตัดนี่ถึงมือจนทุกอัน เขาบุกล้าตัดเดี๋ยวตัด
โอ้
เขาบุกล้าเอาแล้วเป็นผู้เอาอีกโอ้
บ่คันเฮาเคยเอาน่ะบ่ย้าน
อืม อืมอย่าเว้านะ
ของกินล่ากินล่าจักอยู่ใหญ่วะ
เนาะพี่น้อง เอฟซี เนาะสำนี้ก็ คลิปนี้กับการเอานิมของเฮากับเบิร์ดสำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ
ไปไปเมื่อ คนละไม้คนละมือมาเด้อคนถือเอาไม้
ไปเมื่อไรบัดนี้น้องปงไปเนาะมื้อนี้เขาจะมาเอาแมงดันนำกันเนาะ สาราเอิ้นแมงดันเนาะว่า
เอากระตุกขี้อันนี้ลง
หรือว่าเพิ่งโกนบ่เฮาก็บ่ฮู้จักอีหยังพี่น้องนี่มาเบิ่งนํกันเลยพี่น้อง เฮาเจาะแล้วเมื่อกี้นี้เนาะเอาจักมาเจาะแล้ว
เอาลีนนี่
อ๋อลายใช่ป่ะ
ว่าน้ำมันสิหลายช่ำใดพี่น้องกดติดตามต่อไปเลย
จุกเอาเลยไหม
เอฟ ซี
บ่ดังไฟอยู่ลุ่มมันก็ได้เลย
โอ้พี่น้อง โอ้ไฟไหม้เลยเอาพี่น้องจะมา
แต่ว่าสิเอาไม้นะนะ
อ่ะควาดไหมควาดไหมควาดควาดควาด
เบิ่งนำกัน ก่อนอื่นเฮาสิเอาเพราะว่าเมื่อกี้นี้เฮาเอาจักรสเตนมาเจาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆดูพี่น้อง เอฟ ซี โอ้น้ำมันนะเบิ่งนะ โอ้โห
มันยังขึ้นเทิงได้บ่ได้
มันยังอยู่เทิงนี่ได้พี่น้อง
บ่นะเออมันมันมันโอ้มันกว่ามิมเป็นอะไรครบ เดี๋ยวมามามา
บ่เขาเอิ้นได้หยังก่อนนี่เว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดันดัน
แมงดันพี่น้องภาษาลาวเอิ้นว่าแมงดันแต่ว่าเอฟซี
เอากับไฟมาจุดไหมมาจุด
เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาว่าเอิ้นว่าหยัง
ใส่กับไฟนะ
เอากับไฟมาจุดเนาะคือเฮาก็สิดังไฟเนาะให้มันปบนี้พี่น้อง ผู้ที่ดังไฟเฮา
อ้าวบ่ซ้ำนี่
ปันยับอ้อปัน
นะพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยว
ดังไฟมาอูด
เออยังไงมึงอันนี้นะ
นี่มันหนีไปเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เอาไฟมาอูดใส่ โอ้มันหนีไปเลยพี่น้อง
บินบนบินบน
โอ้ มา โอ้แมงมันลายดิ ควันตัวตัวเลยมันปุ๊บ โดนแล้วได้บ่ได้กินเลย
จุดใส่เฟืองขึ้นเลยนะ
หมอจะให้มันผ่าน
โอ้ควันตวดๆพี่น้อง
เอาไหมชกเอาไหม
ไอ้มีดนะ
ชกเอามีดเออเอามีดมาเนี่ย
เอามีดมา
ว่าเอามีดมา
โอ้ข้างนั้นไปนี่ข้างเลย นี่ออกมาเลยไปเลย
มันหนีไปเมื่อไหร่บัดนี้นะ
เออคันคันไผ่มาคักคันฟันเลย
อ่ะ อย่าตอมตาแม่ บอกกล้าเด้บ่มีประสบการณ์เออเออ
บ่กล้า โอ้พันลายพี่น้องเอ้ยจนบ่เห็นเลยบ่เห็น
จะบ่ได้เห็นนั่นนั่น
ไม่ใช่อันมัดหามัด ที่อูดใส่กระตัวแม่มเลย
มีคันมัดอ่ะเฮาว่าเฮา
นั่นแหละอุดเลยให้มันปบเลยนะ
เฮาดังไฟแล้วก็ให้มันปบพี่น้องดังไฟมาอูดไว้ซื่อๆนะพี่น้องนะ เห็นบ่ผู้ มันก็ปบไปเลยเห็นบ่พี่น้องมันก็ไปหนีไปแล้วบัดนี้ ผู้ วิธีแม่มันกำลังออกนำมันหลายเติบได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้แม่มันตายเลยไอ้ต้นมัน
โอ้ ไฟมันลุกแห้งอีหลีบัดนี้นะเจ้าสิไหวบ่แหละ อ๋อก้อนไฟเว้ย
ป้าบุกแม่น้ำมันย่อยเลย
ผมถือความหอน
เคลียร์เคลียร์ไฟ
โอ้พี่น้อง เห็นบ่ เอฟ ซี ผู้ ผู้ใดได้เคยเอาพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเฮาเคยเอาบ่ผู้ใดเคยเอาเขาเอิ้นว่าภาษาลาวเอิ้นว่าหยังนิ่มบ่
ทางสหรัฐเลยนะอย่าว่านะฟังไทย
เนาะ ผู้ใดได้เคยกินพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้เบิ่งเนาะ คอมเมนต์ใต้ไว้พี่น้องเนาะผู้ใดเคยกินเนาะ อ๋อผู้นี้จัดการแล้วจัดไป ดีๆเด้อดีๆเด้อเฮ็ดเฮียเด้อ
บ่ต้องพบบ่ต้องพบเอาลง บ่ต้องปบบ่ต้องปบจับเอาแล้วนะเอามือจับเอาแล้วนะบ่ต้องบ่ต้อง
อืม
จับเอาโลด
ในพระนามพระเยซู
อ๋อ
เอาโลดนะเอาโลดนะ
ในพระนามพระเยซู
เอาเอาดีๆล่ะเสียมันนำมันโอ้ย ปอ
นี่กำลังจับเอาแหละ
เอาพี่น้องเพิ่นกำลังเอาเลยนี่
โอ้มันตัวพ่อยวะ
ไฟกำลังลุก
โอ้ยพ่อย อ่า โอ้ไฟแห้งใช่ปะ มันพ่อยนะ
บ่ ปแม่ไว้เอาไว้ไหม
อ๋อมันโมเมนต์น้อยอย่างเงี้ย
นั่นแหละมันง่ายเว้ย
ปอผู้
ที่แท้ต้องฟาดมันคาดกันบ่ มันง่ายโอ้
ปอเห็นบ่ผู้น้องเออปอแม่ โอ้ ปุ๊บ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 ไปเลย
คัน
ปุ๊บไม่ปั้นออกก่อน
กระซ้ำนี่ก็จนจะเปื่อยเลย ว้าวไม่ใช่ซะนะ
บ่พาว จังหน่อยก่อน
โอ้
โอ้ฮอนาลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกระดาษพวกมันควันไปคักเลยทีนี้
เออ
เอาดังไฟมันอันนั้นโพดนะ ว่าแล้วนะพี่น้องไอ้ผู้ยังเห็นบ่ผู้
ไฟกำลังลุก
จกพี่น้อง เอฟ ซี
ค่อยๆหักกันมันคาดละ
โอ้น้ำมันปอ ลูกมันเห็นบ่ เอฟ ซี ผู้โอ้
ใส่เลยเอาใส่เลยบ่เป็นยังดอกใส่ก่อน
บ่ยาก แม่
โอ้ยังไหนบ่หลายเลยพี่น้อง โอ้ยบ่แต่ว่าบ่าวเม้าเลีเราบ่บ่กล้าเอาดอกบ่กล้าเข้าไปดอก มาไกลๆพี่น้อง เอฟ ซี เออพี่น้อง สุดยอดเลยน้ำมันหลายเลยแต่ผู้เบิ่งนะเป็นสั้นเป็นสั้นหั่น มาให้เด้อพี่น้องนะ เห็นบ่นะโอ้พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง โอ้
โอ้น่ะน่ะ น่ะ มันหลายใช่วะ มันคือหลายใช่ไหม
โอ้โห
พี่น้องเนาะนั่นแหละ
อ๋อพี่น้อง
เมื่อแม่
สุดยอดอะไรผู้
บ่ใส่ใส่หันแล้วจึงไปเคลียร์ทิ่มนะอีต้นมันบ่ฆ่ามันนะ ตกไฟนี่ต้นมันเลย
ตัวเนี่ย
นี่พี่น้อง
เอาอีต้นเนี่ยก็ไปกินเถอะหน้าแล้ว
โอ้พี่น้อง สุดยอดแล้ว เอฟ ซี ผู้
เห็นเงียบๆเลย
เบิดแล้วบ่หรือยัง
อ้าว
ยังแล้วนั่นน่ะอ้าว ผู้เขาจะมาเอาเพราะว่าเขาเจาะเอาจักรได้มาเจาะยังบ่อยู่ถึงคือสิแม่นยังบ่อยู่ถึงน่ะ น้ำมันอยู่ถึงพุ่นใดน้ำมันน่ะ เออน้ำมันแล้วน่ะ
อ้าค่อยคิดว่าเบิดละได
ปอพี่น้องโอ้ หลายดีพี่น้องคือว่าน้อยเดียวนะพุ่น เต็มกระสามพุ่น
ตายแล้ว
พุ่นอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มเออเยี่ยมเยี่ยมป้าพุ่น โอ้พี่น้อง
น้องปรุงไปนะ
โอ้ยหมอนั่นก็ได้ ยับโอ้แม่ บุก
<laughs> เอาพี่น้อง
จัง
เบิดแล้วบ่อยู่ถึงน่ะ
น้ำมันเบิด
อ๋อน้ำมันเสียเบิดเสียหายหมดพี่น้องเขาเจาะบ่ดีนะ นี่นะเจ้าอันนั้นนะเจ้าทุบๆตัวนั้นตัวตัวนั้นป้าน้ำ
ทุบที่จะมันทำเลย
โอ้โห ผู้เราจกเอาเนี่ยพี่น้อง เบิ่งยังบ่ใหญ่บ่ผู้
อยากกินดิ
เขา บ่จะถึงต้องมันเนาะ
อืม
มันไม่มาไต่ไปเลย
เอาพี่น้อง ผู้เห็นบ่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
มีแต่มอดไฟละป้า
นี่บ
บ่อยากให้มันนี่ให้มันอยู่บนเก้านะ
่
โอ้ยเส้นอยู่
เจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี
อ่า
ผู้ บ่หมอนี่เคลียร์แล้ว เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ โอ้สุดยอดหลายพี่น้อง
แล้วไปปั่น
น้ำยัง
ปั่นน้ำมันออก
เอา
เอาแต่น้ำมัน
เออเขาเขาเอาบ่ถึงจังหวะเล่นได้จำได้
ขณะเอาถึกจังหวะได้หลายเลย
ว่านี้
เออน้ำมันนะ
มันออกหมดแล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอ้
หวานเจี๊ยบ
ย
<laughs> โมนี่นะ
โอ้โหแสบ
แซ่บบ่เอากินกินกิน
มันมีคีย์มันอะไรมันเม็ดมันนำนะได้อยู่
บ่มีตัวอ่อนมันเนาะ
มันมันอยากห่างนะคันคันมันบ่อยากห่างนะป้อได้หลายเลยเอิ้น
อืม เห็นแต่ดนละไดบ่เลย
อืม อันนี้ฮะ
บ่ได้บ่เออบ่จับ
โอ้ยเจ้าก็บ่บอกเฮาเนาะเอาบ่จิครอบชวนสังหารแต่โดนแล้วบัดนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี มันไปใช้หมดน่ะ
มันมีพี่ชัง
อ๋อพี่น้อง
มีแต่ได้แต่น้ำมันได้นี่ได้น้ำมันได้
เออได้ยัง
แต่เก้าโอ้ขนางมันลายสักคักเลยกินนางมัน
เออกินนางมันครับ
บ่เฮาเอานางมันมาต้มกับน้ำมันนี่โอ้ยคักขนาดแซ่บอีหลีอืมกินกินกิน
น้องลงไปกินน้อ
อืม
เบิ่งตัวนี้ดันได้บ่
งามเลยนะ
มันอ่อนบ่
อ้าว
ยกจะเอากระดอแล้วนะมันมัดมันแหมข้อใช่ไหม
มันเซฟเนาะ
เออเดี๋ยวมันเอา
แซ่บบ่มัน
ว่าท่อก้นมันสิได้มิมันสิคุแตะดนแล้วนะมันคอยดันเข้าดันเข้าดันเข้า
โอ้ยเท่ากลมันเหมือนยังหยัดยันยัดเข้าป้าพี่น้องอืม เอฟ ซี
ไม่เรื่องนะเนื้อบันเห็นปะ
เห็นบ่
อืมก็เห็นตอนนั้นเด้เนาะ
ว้ายเสียดายเด้
นางมันเนาะ เห็นตอนนั้นเรากินนางมัน
เอาเฮียนี่มันเฮียมันเฮีย
ตัวนี้น้ำของแท้นี่ ตัวนี้น้ำเพิ่งที่แท้เขาเลย
อืมเสียดายเด้บ่เลย
เคี้ยวหนึ่ง เคี้ยวดู
อย่าไปตองมันอย่าพาตองมัน
อย่าพาต้องมัน
เสียดายไม่เอา
ไอ้ไปเด้อ จับกินนู่นนี่เจ็บได้มือคอยได้
กินตัวไหน
โอ้
บ่บ่บ่
เด็ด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 
โอ้ยให้ข่อยเลียมือเจ้าอีกเจ้ากะ
อืมเจ็บ
แซ่บทุกคน
แซ่บบ่
อืม
อืม
เรียกมือตัวเองก็เจ็บ
อืมอืม
มา
อืม
มาบ่กินนะมันนะ
อืมเจ็บโอ้ย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบสำนี้เนาะไปเอามาแต่เมื่อกี้นี่เห็นบอกพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยแม่มันนี่ลุดนำมันทางฝั่งไทยเอิ้นว่าอีหยังเนาะฝั่งลาวเอิ้นว่าอ่านิมพี่น้องเบิ่ง
กินแล้วกันนะกินได้ไหมเมา
อืมกินกินชิมเบิ่งหอมบักหน่อยชิมหวานบ่เลียมันเลียเออนั่นนี่แหละ <laughs> อืมแซ่บบ่
กินลายก็ดีนะ
อ่า
แหมข้อเป็นไอเป็นหยัง
พี่น้องอันนี้ไฟให้นั่นหล่นใหม่อืมเอาพี่น้องคลิปนี้ก็จบสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรา
เจ็บสีเนาะ